โอ้
แง่ช่วงล่าง
ไม่ได้วะ ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้ช่วงเราไม่ได้เฮ้ย
ช่วงหลังไม่ได้วะ ออกสเต็ปเลย
โอ้ โห
ขนาดไหลๆเลยเนี่ย
คือดันไหลโอน
เดี๋ยวแป๊บนึง
นี่ขนาดยังไม่เดียวแล้วนี่ยังไม่เดียว
กระพือทั้งคันเสียว
ก็เพิ่งฝาโผงดูผมเสียฝาโผงเนี่ยตอนนี้
กระเดา กระเดา
เดี๋ยวลองไปดูฝาโผงก่อน
บินนี่เลย
เดี๋ยวไปบินมาเลยดิ ไหลสัตว์เลย
ทันไหมคลิปทันไหมเนี่ย
ต้องคนเลยไหล
ฮะ
รถสาด
คลิปทันไหมเมื่อกี้
ทัน ช่วงล่างไปแก้ใหม่นะครับเนี่ยคันนี้ รถแรงแล้วครับเหลือช่วงล่าง
รุดมืดเหรอข้างล่างรุดมืดเหรอ
ช่วงล่างขู่ออกหมดแล้วครับเนี่ย
คุณบอกแล้ว
ก็แรงเกินอยู่นะ
สองไม่ได้
ต้องไปจัดสาม
สามอย่างเดียว สองไม่ได้
โอ้ยไม่ได้เลยว่ะ เดี๋ยว
ได้
โอ้ ตา